สวัสดีครับ ร้านซับโพไพรแท็กเตอร์สาขา2อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามเดี๋ยวผมช่างยูอนุพงษ์โพไพรนะครับ วันนี้พามาชมสินค้าตัวใหม่เป็นรถไถคูโบต้า L4708 คันนี้เป็นรถจดทะเบียนปี 56 ครับจดทะเบียนปี 56 ได้อุปกรณ์ 2 ชิ้นหน้าหลังนะครับ ได้ผานดินหน้าตาช้าง และผานพวน 5 ของ CCT นะครับ คันนี้เช็คสภาพให้พร้อมใช้นะครับ เปลี่ยนถ่ายมันเครื่องเช็ครั่วซึมทำสีคานล่างใบมีดให้ใหม่นะครับ เครื่องเกียร์ดีไม่เคยแกะครับคันนี้ เครื่องเกียร์ดีเลี่ยมพร้อม อุปกรณ์2ชิ้น สำหรับราคาอยู่ที่ 369,000 บาทนะครับ 369,000 บาท ท่านใดสนใจโทร 062-495-5957 ครับ 062-495-5957 หรือว่าติดตามทางช่อง YouTube Facebook ของอนุพงษ์โพไพรทางช่อง YouTube Facebook ของซับโพไพรแท็กเตอร์ หรือว่ามาทดลองขับได้ที่ร้านซับโพไพรแท็กเตอร์สาขา2อำเภอวาปีปทุมครับจังหวัดมหาสารคาม ตรง3แยกวงเวียนทางไฟจังหวัดมหาสารคามครับติดถนนสี่เลน ฝากไว้สำหรับพี่น้องเกษตรกรไทยนะครับ ที่กำลังมองหารถไปใช้งานครับคันนี้ไม่ผิดหวังเป็นรถไถคูโบต้า L4708 ปี 56 ครับจดทะเบียนปี 56 อุปกรณ์ 2 ชิ้นนะครับ ราคาอยู่ที่ 369,000 บาทครับ 369,000 บาท ตัวนี้จัดไฟแนนซ์ได้ประมาณ 200,000 ปลายๆนะครับ เครื่องเกียร์ดีเลี่ยมพร้อมครับคันนี้ สำหรับท่านใดมีลูกค้าแนะนำมาที่ร้านเรานะครับ ถ้าจบกันเรามีค่าแนะนำค่าคอมมิชชั่นให้ ช่วงนี้ของแถมเป็นเสื้อนะครับ คันนี้ส่งฟรี 300 กิโลเมตรแรก ถ้าเกิน 300 กิโลเมตรไปคิดกิโลละ 25 บาทครับ คิดขาเดียว ปี 56 นะครับ มาชมสินค้าได้นะครับ ที่ร้านซับโพไพรแท็กเตอร์สาขา2อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม ทางร้านเราจำหน่ายรถไถรถเกี่ยวคูโบต้านะครับ หลายรุ่นหลายรายการ ท่านใดสนใจมาทดลองขับได้ครับ ที่ร้านซับโพไพรแท็กเตอร์สาขา2อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคาม ขายทั้งเงินสดและเงินผ่อนนะครับ เรามีรถให้เลือกมากกว่า 30 คันนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ